เรื่องว่า มีบุคคลสูงสุดของสตช.เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ในเส้นทางการแฉครั้งนี้
ครับ
ตรงนี้ใช่ตัวท่านไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับ ผมไม่เคยติดต่อหรือเคยโทรไปอะไรเลย แล้วก็ไม่เคยใช้ใคร ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวครับ
ข้อมูลที่คุณสิทธามีการเปิดเผยออกมาท่านเคย2หน่วยงาน3หน่วยงาน
ไม่เคย ไม่เคยครับ ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวใคร
แต่การที่กล่าวอ้างถึงองค์กรสตช.เนี่ยถึง3หน่วยงานเลยเนี่ยนะ ตรงนี้เราจะมีการพิจารณาหรือว่าจะมีการสืบสาวเราเรื่องไอ้กรณีดังกล่าวไหม
ก็ในเมื่อปรากฏอย่างนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีผู้ร้องเรียน แล้วได้รับรายงานก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ นะครับ
ได้มีการสอบถามไปทางผู้บัญชาการก่อนด้วยไหมครับ
ไม่เคย ไม่เคยติดต่อ ไม่เคยโทร
ตรงนี้ข้อมูลที่คุณสิทธาเปิดมาเนี่ยครับเราจะมีการนำมาพิจารณาด้วยไหมครับว่าจะนำมาดำเนินคดีหรือต่างๆนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตอบ
คือตอนนี้คุณสิทธายังไม่ค่อยมั่นใจว่าในเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆที่มีเนี่ยจะส่งไปให้ใครยังไงท่านจะมอบหมายให้ใครเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
เดี๋ยวรอรับรายงานอย่างเป็นทางการ
มันสามารถทำได้ไหมเนื่องจากรองสมเกียรติไม่ใช่พนักงานสอบสวนแล้วมันจะต้องส่งต่อกันยังไง
ใครพูดอะไรทำอะไรนะครับ ก็รับผิดชอบตัวเองด้วย ถ้าไปกระทบถึงบุคคลที่สามที่ ท่านไปเอ่ยถึงเขา นะครับ เราก็ต้อง ให้สิทธิ์หรือว่าต้องเข้าใจด้วยว่าบุคคลที่สามจะได้รับความเสียหายหรือไม่เขาอาจจะให้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างบุคคล ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้รับรายละเอียดอะไรนะครับ ส่วนใครจะพูดต้องรับผิดชอบตัวเอง
แต่ลักษณะการกล่าวหานี่มันเป็นการกล่าวหาผู้นำของสตช.ที่เข้าไปมีส่วนพัวพันกับเส้นทาง ไอ้เรื่องพนันออนไลน์เลยนะครับท่าน
ก็บอกแล้วครับว่าท่านพูดอะไร ก็ต้องรับผิดชอบในคำพูด เพราะทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นจริงหรือไม่ ดังนั้นเนี่ย ท่านผบ.ตร.พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ท่านก็คงรับทราบ และท่านก็คงจะใช้สิทธิตามกฎหมายของท่าน อันนี้กำลังประชุมกตร.อยู่ยังไม่ได้
แต่ถ้าการกล่าวอ้างออกมาแล้วไม่มีหลักฐานจนทำให้องค์กรสตช.เนี่ยเสื่อมเสียเนี่ยท่านเองในฐานะผู้นำเหล่าทัพเนี่ยท่านจะดำเนินคดีกับทนายตั้มไหม
เดี๋ยวรอให้ฝ่ายกฎหมายเสนอมานะครับ ก็ผมบอกแล้วว่าใครพูดอะไรก็รับผิดชอบ รับผิดชอบด้วย ถ้าฝ่ายกฎหมายเสนอมาว่าอะไรที่ทำให้องค์กร บุคคลก็ส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าองค์กรเสียหาย แล้วต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมาย ก็ว่าไปตามนั้น
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ